สามารถไม่ค้นไม่พบ ไม่พบยาเสพติดอยู่ในบ้านครับผมผู้นำตรวจค้นเป็นรอ สต เด็กน้องเอามาจากใครเขาให้การว่าเอามาจากผู้หญิงที่ชื่อว่าอุ้ม
จุดที่สองก็คือตรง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 สะพานข้ามคลองเปรมประชากร ขอกำลังตรงนี้สี่นายครับ ส่วนที่สามคือบริเวณถนนช่างอากาศที่ตั้งแต่เชิงสะพานมานะครับจนถึงสี่แยกบริเวณหน้าร้านขายของชำ ตามแผนที่นะครับเบื้องต้นตรงนี้ขอกำลังประมาณ สิบ สิบสอง
ภารกิจของในการเป็นผู้สนับสนุนอย่างเดียวนะ
ครับ
ผู้ร่วมตรวจค้นก็เป็นชุด
ชุด
จู่โจมนะ
ใช่ครับ
วาพิทักษ์
ครับ ซึ่งในส่วนชุดจู่โจมเนี่ยเราได้แบ่งกำลังกันไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยคงจะสองสองสองทีมนะครับคือทีมดาวเหลืองกับทีมดาวแดง จุดแรกคือดาวเหลืองดาวเหลืองคือชุดชุดที่หนึ่งถึงชุดปฏิบัติการที่สี่ นะครับแล้วก็ชุดตรวจปัสสาวะซึ่งชุดตรวจปัสสาวะเนี่ยจะนำโดยท่านท่านรองสามารถนะครับนำกำลังของเจ้าที่ตำรวจสืบบกนสอง แล้วก็ชุดปจที่จะเข้าจุดพื้นที่พื้นที่พื้นที่ฝั่งฝั่งติดกับสนามเด็กเล่น นะครับ ชุดของปจเนี่ยน่าจะใช้รถ
จุดละสามนาย นะครับ เราก็จะเป็นจุดจะเข้าทางตลาดใหม่มันจะมีบ่อน้ำและสนามเด็กเล่นอยู่จุดนั้นจุดที่หนึ่งที่เราจะต้องไปไปอยู่กัน
ตรงนี้คือใช้คันยาว
จะใช้
แล้วก็ใส่เป้าหมายเลย
คัน
นี่นี่เป็นหนึ่งในที่เรา เข้าได้
สิงสิง
เลย
ห้องว่าง
ห้องไหนว่าง เป้าหมายอยู่ห้อง
อ่ะถอย
ไปไหนหมด
ผมไม่รู้จริงรู้จริงผมไม่คนเดียว ผมเป็นคนไม่เต็มเหรอพี่เป็นคนยาอ่อนพี่
นี่เป็นวิธีที่ดีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับภาพ Contemporary
น้องกุญแจใส่มือก็ก่อน ใส่ไว้ใส่ไว้เลย ใส่ไว้กันไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวกัน
คุยกันก่อนนะเนี่ย ของชุดตรวจ
นั่งก่อนนั่งเหยียดขาไป
จะมาขอดาบที่ผมก็ได้
เอาเดี๋ยว อยากไปอีกขออีก
พี่ตำรวจครับโชว์นี่นะครับ อยู่กับใครอยู่กับใคร
แฟนครับเพื่อนขาด
เกิดการนะครับเกิดการ ไปดู
เรียกเรียกโยมยายยายรับเรื่องของโยม เฮ้ย ดูที่ยายรับไว้ก่อน มันมันต้องหาเจอ
ตั้งเหรียญทำอะไรเนี่ยอุ้ม
ครับก็สืบเนื่องตามนโยบายรัฐบาลนะครับในการเร่งรัดปราบปรามยาเสพติดที่แพร่ระบาดในชุมชนนะครับ ในเขตบกนสองเนี่ยมีชุมชนเป้าหมายที่ทาง รัฐบาลโดยปปสเนี่ยกำหนดให้เป็นชุมชนเป้าหมายในการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ชุมชนนะครับชุมชนสะพานปูนนี้ก็เป็นชุมชนหนึ่งที่ มีปัญหาการแพร่ระบาด มายาวนานนะครับยังไม่หมดสิ้นบกนสองปปสนะครับชปสบกนสองสนดอนเมืองนะครับร่วมกันบูรณาการกำลัง ใช้กำลังประมาณร้อยคนเศษนะครับในการเข้า ปิดล้อมตรวจค้น โดยก่อนทำการปิดล้อมตรวจค้นนะครับเราได้ทำการ ล่อซื้อและออกหมายจับ ผู้ค้าที่มีวิธีการค้าในชุมชนนี้ไปก่อนแล้วก็ทำการตรวจค้นนะครับ ผลการตรวจค้นเป็นเบื้องต้นนะครับ เราออกหมายจับไว้ได้ สี่สี่คนนะครับเราจับกุมผู้ต้องหาได้ได้สามคนนะครับอีกคนไม่อยู่บ้าน แล้วก็ ผลการตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง ไม่มีหมายจับนะครับนายนายจักรภพหรือโจปุณแสงนี่พบยาบ้าห้าสิบเม็ดนะครับแล้วก็ พบ กลุ่มคนที่เอามา มาตรวจสารปัสสาวะประมาณ หกเจ็ด คนนะครับเป็นเบื้องต้น
การตรวจค้นครั้งนี้เหมือนครั้งที่แล้วก็คนที่ถูกจับนี่ก็เป็นรายเดิมๆหน้าเดิมๆนี้เราจะ
หมายก็ต้องฟ้องเพิ่มโทษนะครับก็คือคนที่ถูกจับซ้ำเนี่ยในทางกฎหมาย อาจจะเป็นว่าศาล รอลงอาญาอยู่ก็ไปเพิ่มโทษศาลถ้าทำผิดซ้ำก็ฟ้องเพิ่มโทษนะครับก็เป็นลักษณะนั้นครับ
สังเกตเท่าที่สังเกตดูการตรวจค้นนี่มันเหมือนกับว่าเป็นแหล่งพักยา เป็นคนที่อยู่นอกพื้นที่มาเช่าบ้านอยู่เนี่ย
เออเป็นการพัฒนาการไปนะครับตั้งแต่สมัยผมเป็นสารวัตรสืบสวนสน.ดอนเมืองที่นี่ก็ลักษณะเป็นตัวกระจายยานะครับเป็นตัวกระจายยา โดยคนในชุมชน แล้ว หลังจากนั้นก็มีการจับกุมคนค้าไปคนค้าไปแต่มันเหมือน มันเหมือนไปซื้อเครื่องไฟฟ้าบ้านหม้อของถมอ่ะที่นี่ก็คนที่ถูกจับกุมไปก็กลายเป็นคนนอกชุมชนมาเช่าบ้านแล้วก็ปล่อยยา เอ่อ เราจะเห็นว่าการตรวจล้อมส่วนใหญ่ตอนเช้าทำไมที่นี่เป็นตอนบ่ายที่นี่เริ่ม เริ่มค้ากันจริงๆก็บ่ายๆเย็นๆกลางคืนนะครับก็เป็นคนนอกชุมชนเป็นส่วนใหญ่ สังเกตที่เราพอเข้าไปทำการ ในในบ้านแต่ละหลังเราลิสต์ทะเบียนบ้านมาไม่ตรง ไม่ใช่คนที่อยู่ในชุมชน
ส่วนใหญ่ที่จำหน่ายกันในชุมชนมียาอะไรบ้างครับ
ยาบ้าเป็นพื้นจำนวนมากมีไอเริ่มมามีสอดแทรกไอครับ
เริ่มเริ่มมีไอซ์เข้ามาแล้วในชุมชน
ครับ
มันราคาสูงไหมฮะไอซ์เนี่ยมันทำไมมันถึงเข้ามาในชุมชนเร็วจัง
เอ่อไอเมื่อก่อนนั่นความรู้สึกของเราก็เหมือนอยู่ในตลาดคนสูงๆ
ครับ
เราจะเรียกว่าไฮโซหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานบริการปัจจุบันลงเข้าไปที่ฐานรากเพราะมีการแบ่งขาย เอ่อเป็นจุด เป็นจุด G และไม่ถึง หนึ่ง G ด้วยซ้ำไปก็แบ่งขายสามร้อย ห้าร้อยคือพัฒนาการไปเหมือน เหมือนเอ่อเฮ
ลุกตลาดล่างด้วย
เฮโรอีนเมื่อก่อนใช่ลงไปตลาดล่าง เอ่อ ก็มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องสืบสวนปราบปรามกันต่อไปครับ
ครับ
ผู้ที่ออกหมายจับแต่ขณะนี้ยังไม่สามารถพบตัวหนึ่งรายครับเราจะทำไงต่อไปครับ
ก็